You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements.
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันกันหน่อยนะฮะ ผมเชื่อว่าเอเวอร์ตันน่าจะมีคนเฝ้าติดตามสถานการณ์ของพวกเขาว่าจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร มีทั้งกองเชียร์ของเอเวอร์ตันเอง แล้วก็กองแช่งของเอเวอร์ตันด้วยนะครับ ดังนั้นคลิปนี้นะครับนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเอเวอร์ตันหลังจากผ่านพ้นมา สอง เกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวอีกาจะนำเสนอนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางของ Eka Channel ก็ช่วยกัน support ช่องทางนี้นะครับ เพราะว่าที่นี่เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูเรื่องแรกของเอเวอร์ตันกันก่อนนะครับ ข้อแรกเลย ตอนนี้นะฮะร้านพูลถูกกฎหมายที่อังกฤษนะครับ บางสำนักนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าบางสำนักนะฮะยกให้ชอนไดซ์เป็นเต็งหนึ่งร่วม ที่จะโดนไล่ออกจากตำแหน่งกลางคันครับ โอ้โห ถือว่าเร็วมากนะฮะ เพราะว่านี่ผ่านมาแค่ สอง เกม สอง เกมแรกแต่ชอนไดซ์ถูกให้เกียรติเป็นเต็งหนึ่งร่วมนะครับ ที่จะถูกปลดออกจากตำแหน่งเร็วกว่ากำหนด โดยยืนเคียงข้างพอล ฮิกกินบอททอมกุนซือของดาบคู่เชฟยูไนเต็ดที่แพ้รวด สอง เกมเหมือนกัน ตอนแรกเนี่ยชอนไดซ์ไม่ได้ถูกวางเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์สองก็ไม่ใช่ เบอร์สามก็ไม่ใช่ เขาถูกวางเป็นเต็งลำดับที่ห้านะครับ มีเรทต่ำกว่า ร็อบเอสเวิร์ดต่ำกว่าเดวิดมอยส์และต่ำกว่าพอลฮิกกินบอททอมด้วยนะครับ แต่ในวันนี้บางสำนักวางให้เป็นเต็งหนึ่งร่วม บางสำนักบอกว่าเอาไปก่อนเต็งสอง เดี๋ยวขอดูเกมนัดหน้าที่เอเวอร์ตันจะได้เจอกับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สรองบ๊วยกับบ๊วยมาเจอกัน แล้วถ้าหากว่าผลการแข่งขันมันเป็นผลลัพธ์ที่ลบเนี่ยของท็อฟฟี่บอกเลยว่าเก้าอี้สีน้ำเงินตัวนั้นของชอนไดซ์สั่นคลอนอย่างรุนแรงแน่นอนนะครับ ตอนนี้อันดับหนึ่งคือพอลฮิกกินบอททอมของดาบคู่นะฮะ อันดับสองและรวมไปถึงเต็งหนึ่งร่วมในบางสำนักเนี่ยก็คือชอนไดซ์ขยับมาจากเอาผลไม้หนึ่งชิ้นไปแลกแปดมาเป็นผลไม้สองชิ้นไปแลกสิบเอ็ดนะครับ สาม เป็นเดวิดมอยส์ สี่ ร็อบเอ็ดเวิร์ส ห้า สตีฟคูเปอร์ของฟอเรสต์ หก มีแอนส์ปอสเตโคกลูของสเปอร์และมาโกซินวา เจ็ด คือแกรี่โอนิลของวูฟนะฮะ แล้วก็อันโดนี อีราโอลาของบอร์นมัธ นี่เป็นบรรดาตัวเต็งที่จะถูกปลดออกจากตำแหน่งก่อนเวลาอันควร แล้วคุณคิดว่าใครครับเป็นคนแรกที่จะต้องจากไปบนเวทีพรีเมียร์ลีกที่เพียบไปด้วยเสือสิงห์ทิงแรดและเป็นลีกที่ไม่สามารถรอได้เลยนะครับ ไปดูข้อที่สอง เกมที่วิลล่าพาร์คที่เอเวอร์ตันบุกไปแพ้แอสตันวิลล่ายับเยินศูนย์ประตูต่อสี่เป็นบทเรียนราคาแพง แล้วต้องยอมรับว่าท็อฟฟี่สีน้ำเงินแพ้สิงห์ผงาดทุกกระบวนท่าครับนี่คือเกมที่มันสะท้อนให้เห็นถึงปัญหา ของเอเวอร์ตันได้ทั้งหมดเลย แล้วมันก็มีโอกาสสูงนะครับที่เอเวอร์ตันจะต้องลงไปเกลือกกลั้วบริเวณท้ายตารางเป็นครั้งที่สามติดต่อกัน คงจำกันได้นะครับสองซีซั่นก่อน ก็เกือบตายด้วยนะครับยังดีที่ว่ามาได้เกมแบบพลิกนรกนะฮะที่เอเวอร์ตันสามารถชนะคริสตัลพาเลซสามประตูต่อสองในเกมนัดรองสุดท้ายในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดแล้วรอดตายในนัดที่สามสิบเจ็ดในเกมนั้นผมอ้นอีกาอยู่ในสนามด้วย นะครับกระโดดโลดเต้นกันแบบโหดีใจเป็นอย่างมาก แต่จริงๆเนี่ยมันไม่ควรจะดีใจขนาดนั้นเพราะเอเวอร์ตันเอาตรงๆนะครับตลอดในช่วงยุคพรีเมียร์ลีกเนี่ย โอ้โหไม่ค่อยได้เจอเหตุการณ์แบบนั้นคือรอดตายได้มีกลางตารางและรวมถึงในยุคของเดวิดมอยส์ก็ขยับขึ้นไปป้วนเปี้ยนบริเวณใกล้ๆกับ top หกนะครับเคาะประตู top หกว่าเอ้ยเอเวอร์ตันกูจะมาแล้วนะอะไรแบบนี้มีลุ้นในเรื่องของการคั่วตั๋วยุโรป แต่ในช่วงหลังๆในสังเกตไหมครับมันคือปัญหาที่ร้ายแรงที่สุดของสโมสรนี้เลย ยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดรอดตาย ถัดมาอีกซีซั่นหนึ่งแลมพาร์ดโดนประหารชีวิตกลางคันนะครับแล้วก็มีชอนไดซ์เข้ามา พอชอนไดซ์เข้ามา ในซีซั่นที่แล้วกลางคันนะชอนไดซ์ก็พยายามที่จะประคับประคอง รอดตายได้สำเร็จในเกมสุดท้ายที่เอาชนะบอร์นมัธ ส่วนมาในซีซั่นนี้ครับหลายๆคนก็มองว่าเอเวอร์ตันน่าจะดูดีขึ้นกว่าเดิมแหละ มีซูเปอร์คอมบางเจ้าบอกว่าเอเวอร์ตันไม่น่าจะตกชั้นนะน่าจะจบอยู่ราวๆสักอันดับสิบสามอันดับสิบสี่กูรูบางคนมองว่าเอเวอร์ตันเนี่ยดีพอที่จะขยับตัวเองขึ้นมาอยู่บริเวณแถวกลางตารางไอ้พวกตกชั้นเนี่ยเป็นพวกสามทีมน้องใหม่มากกว่านะครับแต่กลับกลายเป็นว่าแค่เกมเดียวครับมันคือเกมที่กูรูนักวิเคราะห์ commentator ต่างมองในทิศทางเดียวกันว่าเอเวอร์ตันชุดนี้มีปัญหาใหญ่มากปัญหาใหญ่ อันนี้ไม่ได้นับรวมเรื่องของบอร์ดบริหารที่ทำงานแบบทุเรศสายตานะครับเอาเฉพาะเรื่องของในสนามก็แล้วกันเรื่องของชอนไดซ์ทีมสตาฟรวมไปถึงนักเตะชุดปัจจุบันยังไม่สามารถกลมกลืนให้มันกลายเป็นเนื้อเดียวกันได้ ยังดูมีอะไรบางอย่างที่ดูสเปะสปะ เอาง่ายๆครับเกมนี้เอาตรงๆวิลล่ากับเอเวอร์ตันเนี่ย เรื่องของชื่อชั้นระดับชั้นวรรณะเนี่ยมันไซส์เท่ากัน มันไม่ควรจะต้องเป็นเกมที่มันแย่ขนาดนั้นสำหรับเอเวอร์ตัน คือเดี๋ยวน้องมันต้องสู้กันได้ นะครับหรือถ้าให้ดี ก็คือการได้แต้มกลับบ้าน แต่กลับกลายเป็นว่าเอเวอร์ตันสู้ได้ดีเพียงแค่เจ็ดนาทีแรกจากนั้นมันกลายเป็นเกมที่วิลล่า control ได้แบบอยู่หมัด เป็นฝ่ายคุกคามโจมตีขยโยกกองหลัง แนวรับเอเวอร์ตันจนปั่นป่วนไปซื้อหมดครับแล้วก็ค่อยๆได้ทีละหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ลูก ผิดพลาดทั้งส่วนระบบทีมผิดพลาดทั้งส่วนบุคคลมีการแจกจุดโทษเรียกได้ว่าเละป่นปี้ไม่เหลือชิ้นดีครับสำหรับเอเวอร์ตันในเกมนัดล่าสุด ข้อที่สามครับชอนไดซ์ยังจัดการปัญหาแนวรับ ไม่ได้เลยครับ ตลอดในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับปัญหาใหญ่ที่สุดที่ยังคงรอในการแก้ไขจากตัวกุนซือครับนั่นคือปัญหากองหลังที่มีความหละหลวมไม่เสถียร เล่นกันแบบไม่เป็นระเบียบวินัยอาจจะมีดีบางเกมแต่ส่วนใหญ่แล้วก็แย่หลายๆเกมสามวันดีสี่วันป่วยประมาณนี้ตลอดเวลาทั้งสองซีซั่นที่ผ่านมา แฟนท็อฟฟี่หลายคนก็มองว่าเฮ้ยคนอย่างชอนไดซ์เนี่ยโอเค น่าจะทำให้มันดูดีขึ้นนะกว่าในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดนะเป็นกองหลังที่มีความแข็งแกร่งในตัวเองนะ แต่กลับกลายเป็นว่าในทุกพื้นที่ของกองหลังท็อฟฟี่เนี่ย ไม่ได้มีความแข็งแกร่งแต่อย่างใดครับ มีแต่จุดอ่อนเต็มไปหมดเลย ทั้งที่ในช่วง pre-season ครับก็ผ่านการซักซ้อมมาเป็นอย่างดี แต่ทำไม ชอนไดซ์ถึงยังทำให้กองหลังของท็อฟฟี่ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วไม่ได้ ตอนนี้นะครับนักวิเคราะห์เรามองว่า คู่เซนเตอร์ตอนนี้ที่ชอนไดซ์ไว้วางใจที่สุด เจมส์ทาคอฟสกี้ที่ซีซั่นที่แล้วเล่นทุกนาที โอเคเขาเป็นตัวหลักส่วนอีกคนนึงครับที่เป็น partner เนี่ย มันควรจะต้องเป็นคนอื่น นอกเหนือจากไมเคิลคีนหรือไม่ คือกูรูบางคนบอกไมเคิลคีนตอนนี้ ขาดความมั่นใจอย่างรุนแรงไม่ควรจะต้องมายืนเป็นเสาหลักของทีม แม้กระทั่งทุกทีมในพรีเมียร์ลีกในเวลานี้ด้วย ไมเคิลคีนตอนนี้นะครับโดนประมาทว่าเขาเหมาะกับการเป็นกองหลังระดับแชมเปี้ยนชิพด้วยซ้ำ เพราะว่าเล่นดูบอบบาง เข้าบอลเบาหวิว ไม่มีความเป็นผู้นำ นะครับมีแต่จุดอ่อนเอาแต่มองบอลไม่มองผู้เล่น คือแย่ไปหมดเลย และนั่นเองครับที่ทำให้ ความหนักแน่นความมั่นคงในเกมรับของ everton มันแย่ตามไปด้วย เพราะว่าเจมส์ทาคอฟสกี้เองเมื่อเข้าคู่กับ partner ที่ยังไม่ได้รู้ใจ มีแต่การก่อความผิดพลาด เจมส์ทาคอฟสกี้ก็เลยต้องแย่ตามไปด้วย คือ ซีซั่นที่แล้วมันมีช่วงเวลาที่ดี ตอนที่เจมส์ทาคอฟสกี้จับคู่กับ เยเรมีนากองหลังดุริกินทีมชาติโคลอมเบียนะครับถือว่าแข็งแกร่งมากถ้าเป็นสองคนนี้แล้วฟิตเต็มร้อยเท่ากัน แต่เราต้องยอมรับว่าเยเรมีนานั้นก็เป็นพวกมีประวัติอาการบาดเจ็บที่น่าเป็นห่วง เขาก็เลยต้องจากลาทีมไปแล้วก็ไปอยู่กับทางฟิออเรนติน่า แต่ทีนี้ครับเจมส์ทาคอฟสกี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมี partner ที่รู้ใจบางครั้งมันอาจถึงเวลาเจอราร์ดเบรนท์เวตกองหลังดาวรุ่งที่ถูกส่งไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับทาง พี เอส วี ไอโอเฟนแล้วทำได้ดีมากๆซีซั่นนี้เขาอยู่กับทีมดังนั้นอาจจะต้องลองปรับเปลี่ยนหมุนเวียนตัวผู้เล่น หาให้เจอครับสำหรับจุดที่ลงตัวในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กรวมถึงการทำให้ฟูลแบ็กสองข้างเล่นร่วมกับเซนเตอร์แบ็กสองฝั่ง ทั้งเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งมันเป็นหน้าที่ของคุณครับชอนไดซ์ในการที่จะปรับปรุงแก้ไข แล้วทำให้เกมรับของ everton ดูดีขึ้นกว่าเดิม ถ้าคุณทำไม่ได้ คุณต้องยอมรับผลที่ตามมา นั่นคือการถูกไล่ออก ข้อที่สี่นะครับ ตัวรุก ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขเช่นกัน นี่มันเป็นปัญหาที่เกาะกิน everton มา สองสาม ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ด มาถึงในยุคของชอนไดซ์ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข ก็ไม่รู้ว่า ทำไมทำไมและทำไม everton ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเป็นทีมที่มีโอกาสในการยิงประตูน้อยมาก และรวมไปถึงในการจบสกอร์ที่แม่นยำค่อนข้างต่ำ แต่ในวันนี้ everton ยังคง เชื่อมั่น ในตัวของโดมินิก คัลเวิร์ตเลวิน ที่เป็น กองหน้าที่แบบกระดูกยุง เดี๋ยวเจ็บ เดี๋ยวเล่นได้ เดี๋ยวบาดเจ็บ เดี๋ยวเล่นได้ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนแบบนี้ตลอดเวลา แต่ก็ยังงงอยู่ว่าทำไมกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีม ตัวหลักของทีมยังคงเป็นโดมินิก คัลเวิร์ตเลวิน มันควรจะต้อง ไปหาใครสักคนหนึ่งเข้ามาแข่งกับเขา เอาให้แบบฝีเท้าความสามารถเท่ากัน แข่งกันไปเลย ใครฟิตกว่า ใครเจ๋งกว่า ใครยิงประตูได้มากกว่า คุณก็รับตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าไป แต่ในวันนี้ everton ยัง มองหาคนที่เป็นกองหน้าโป้งปิดบัญชี คนที่การันตีในการยิงประตู ต่อซีซั่น สิบห้าบวก ยี่สิบบวก ไม่ได้นะครับ ต่อให้ everton ไปยืมตัวอาเนลดันชูมามาเรียบร้อย แต่จริงๆเขาเองก็ไม่ใช่กองหน้าที่แบบจะผลิตสกอร์ได้อย่างต่อเนื่อง รวมถึง ไปซื้อตัวยูเซฟเชียเมตี กองหน้าวัย สิบเก้า ปี มาจากลีกโปรตุเกส ลงทุนไปเกือบๆ สิบสาม ล้านปอนด์ แต่อย่าลืมนะครับ เด็กดาวรุ่งมาจากลีกอื่นๆ วัยแค่ สิบเก้า ยังไม่เคยมีประสีภาษา ยังไม่ประสีภาษาในเกมพรีเมียร์ลีก มันต้องใช้เวลาปรับตัวอีกนานเท่าไหร่ แล้วนี่อะไร หลังจากจบเกมที่แพ้แอสตันวิลล่า โดมินิก คัลเวิร์ตเลวิน เจ็บกระดูกแก้ม อเล็กซ์ อีโวบี้ตัวรุกอีกคนหนึ่งก็เจ็บ แจ็ค ฮาริสัน ที่ย้ายมาจากลีดส์ยูไนเต็ดยังคงต้องรักษาการบาดเจ็บ คือแบบมองไปข้างหน้า ใครจะมายิงประตูให้กับเอเวอร์ตันตอนนี้คือยังบอดสนิทนะครับ อาจจะมีแค่อานาอานาดันจูมา หรือจะเป็นเจ้าหนูลิสด็อบบินแต่มันไม่ใช่ครับ นี่คือสิ่งที่แบบยังงงอยู่ว่า ทำไมบอร์ดบริหารของเอเวอร์ตันยังมองไม่ออกเหรอครับ ว่าปัญหาที่แท้จริงของทีมมันอยู่ตรงไหนบ้าง มันคือกองหน้าตัวเป้าครับ คุณจำเป็นที่ต้องมีกองหน้าตัวเป้าโป้งปิดบัญชี ไม่ใช่จะมาแบบ คิดว่าเป็น hit and hope เตะบอลไปข้างหน้าไปก่อนแล้วค่อยหวัง เอาน้ำบ่อหน้าแบบนี้เหรอครับ มันไม่ใช่ ดังนั้นจุดปัญหากองหน้าตรงนี้นะครับ อาจจะมีส่วนสำคัญที่ทำให้ชอนไดซ์ โดนปลดกลางคันด้วยครับ เพราะว่าคุณเล่นดีแค่ไหนแต่คุณทำประตูไม่ได้ ก็เหมือนกับเกมแรกที่คุณเจอฟูลแลมไง เห็นไหมครับ คุณสร้างโอกาสได้มากน้อยเพียงใด แต่เมื่อคุณไม่มีเครื่องจักรถล่มประตูอยู่ตรงนั้นน่ะ ตรงเส้น สิบแปด หลา คุณก็ชนะใครไม่ได้ แล้วคุณก็โดน หมัดน็อกทีเดียวจบจอดสนิทเลยคาสนาม แล้วข้อสุดท้ายครับ อันนี้สำคัญมาก ข้อสุดท้ายคือทีมเอเวอร์ตันตอนนี้นะครับ ขาดคนที่ทุ่มเท passion แบบเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นยุคก่อนนะฮะ เป็นฟุตบอลเอเวอร์ตันของเดวิดมอยส์เนี่ย โอ้โห คนทุ่มเทมุ่งมั่น มีเยอะเต็มทีมเลยครับ อ้าว ง่ายๆ โทมัส กาวาเซน ลีส คาสลีย์ ทิม เคฮิล และอีกหลายๆคนที่พร้อมจะสู้ตายถวายหัวให้กับทีม ไม่มีคำว่าเหยาะแหยะ ไม่มีคำว่าติดแอค ไม่มีครับ แต่ในทีมชุดนี้แหละครับ คนที่จะเข้ามาเป็นผู้นำในสนาม passion เกินร้อย ทุ่มเทสุดความสามารถ มันหาน้อยมากนะครับ คนที่ดูเหมือนจะดูดีที่สุดครับ คือชิมัสโกแมน แต่คุณต้องไปฝากความหวังเอาไว้กับกัปตันที่กำลังจะแขวนสตั๊ดเหรอครับ มันไม่ใช่ฮะ ทุกคนต้อง take action ขึ้นมา แสดงออกให้แฟนบอลได้เห็นว่าพร้อมที่จะสู้เพื่อสโมสร แต่ไม่มีอย่างนั้น รวมถึงการที่คุณยังไม่สามารถเคลียร์ใจกับนักเตะบางคนที่มีข่าวจะย้ายทีม หรือว่าโดนยักษ์ใหญ่เนี่ยจีบอยู่ในขณะนี้อย่างอันเดรโอนาน่าเนี่ยสังเกตไหมครับ อันเดรโอนาน่านี่แบบก้มหน้าก้มตาเล่น ไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับการเซตบอล ก็เพราะว่าเขาอาจจะเสียสมาธิฮะ เพราะว่าตอนนี้โดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจับจ้องอยู่ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ ชอนไดซ์ต้องเร่งเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้น อย่างน้อยข้อดีนะครับ คือปัญหามันเกิดขึ้นเร็ว มันเป็นสัญญาณเตือนที่เร็วมาก คุณยังมีเวลาในการที่จะปรับจูนทีมให้มันกลับมาดีขึ้น รวมถึงถ้าคุณมองว่าตำแหน่งตรงไหนยังขาดอยู่ คุณต้องรีบไปเคาะประตูบอร์ดบริหารได้ว่าช่วยดึงมาทีเถอะ ตลาดซื้อขายยังคงเหลือเวลาครับยังพอทัน นะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับตอนนี้แล้วนะฮะว่า ชอนไดจะทำยังไงแก้ไขในเรื่องของ passion แก้ไขในเรื่องของการเซตเกมแก้ไขในเรื่องของปัญหากองหลังแก้ไขในเรื่องของ กองหน้าที่ต้องยิงประตูให้ได้รวมไปถึงการไปดึงตัวกองหน้าเข้ามาใหม่เชียร์ดำจะทำได้หรือเปล่าจากเซาแธมป์ตันอะไรแบบนี้เนี่ยช่วงเวลานี้สำคัญจริงๆสำหรับ เอเวอร์ตันของชอนไดซ์นะครับนี่คือเรื่องราวของท็อฟฟี่สีน้ำเงินครับก็เป็นการ วิเคราะห์เจาะประเด็นตรงไปตรงมาสำหรับทีมทีมนี้ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางหวยกาครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better.